วอลเลย์บอลเนชั่นลีกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สาม นี้คุณผู้ชมฮะเปิดมาที่รัฐอาร์ลิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกาเจ้าบ้านครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพิมพิชยาโคกรำโดดเด่นมากๆ และดีมากๆ the best จริงๆ ไม่ชมไม่อวยคงจะไม่ได้ เพราะอะไรนะหรือเพราะตอนนี้ต่างชาติเปิดศึกแย่งชิงประมูลตัวเธอพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้มหาศาลแต่แล้วก็ฝรั่งเศสก็ชิงตัวไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้เจ้าบ้านอย่างสหรัฐอเมริกาอยากได้บีมเข้ามาช่วยในการไปเล่นในลีกสโมสรจึงเป็นไปบ่ได้สรุปว่าฝรั่งเศสเอาไปรับประทานส่วนอเมริกาที่มั่นใจก็ลืมดูไปว่าเขามีการซื้อตัวนักกีฬาไปตั้งนานแล้วนี่แสดงว่าแกไม่ตามข่าวนะเนี่ยตบโหดแค่ไหนคุณผู้ชมก็คิดดูสิว่าสามารถตบไดโนเสาร์ให้ลงไปนอนกลิ้งกับพื้นจนบีมเนี่ยต้องยกเข้าไปขอโทษนะคะอีฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะพอดีว่ามือมันลั่นไปเองอะค่ะจนผู้เล่นฝั่งอเมริกาเนี่ยต้องออกไปนั่งพักนอกสนามบอกว่าบอเป็นอย่างบอเป็นอย่างคนดูในสนามครับคุณผู้ชมฮะที่อาร์ลิงตันเนี่ยต่างตะลึงมากจนตั้งคำถามว่าผู้หญิงคนนี้มาจากไหน Where do you come from คุณมาจากไหนคุณเป็นใครงั้นผมก็จะตอบให้เลยแล้วกันนะฮะ I'm from Thailand นี่คือ Girl the best Queen Thailand โอเคบอกฝรั่งโดยในการแข่งขันวันนี้บอกเลยว่าน่าเสียดายแอบเสียดายอยู่นะในเซตที่หนึ่งเนี่ยเราพยายามไล่ตามอเมริกามาได้ดีมากๆแต่เรามาพลาดท่าน่าเสียดายเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังก่อนนะฮะในเวลาเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานั้นไทยพบกับสหรัฐอเมริกาเจ้าบ้านกลายเป็นว่าไทยแพ้อเมริกาไปแบบสุดมันคือสามต่อหนึ่งเซตโดยสกอร์ผลการแข่งขันดังต่อไปนี้เซตที่หนึ่งอเมริกาชนะไทย ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก เซตที่สองไทยชนะอเมริกา ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตที่สามอเมริกาชนะไทย ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และเซตสุดท้ายเซตที่สี่อเมริกาชนะไทย ยี่สิบห้าต่อสิบห้า โอ้โหคุณผู้ชมฮะเรียกว่าเซตที่สามเนี่ยน่าเสียดายมากๆน่าเสียดายจริงๆมันเป็นตอนจังหวะที่ทีม head coach เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนักกีฬาลงมาช่วยในการเสิร์ฟนั่นก็คือน้องยูฟ่าดนพรสินโพดันมาเสิร์ฟพลาดในช่วงสำคัญสำคัญซะนั่นอธิบายสันตยายไปคำพูดไม่ถูกโดยถามผมว่าในวันนี้ในแต่ละเซตระหว่างไทยและอเมริกาใครพลาดมากกว่ากันก็ต้องบอกเลยว่าอเมริกาพลาดน้อยกว่าไทยนะฮะแต่ในการผิดพลาดในการเสิร์ฟติดเน็ตเสิร์ฟออกไปบ้าง in out เนี่ยเรียกว่าอเมริกาและไทยก็พอๆกันนะฮะไม่ได้ห่างกันมากน่าเสียดายคุณผู้ชมมาน่าเสียดายจริงๆแต่ถามว่าเราแพ้อเมริกาแบบนี้แต้มไทยจะลดไปกี่คะแนนก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสฮะหลายคนก็เดามาว่าก่อนแข่งขันไทยน่าจะแพ้อเมริกาไปแบบสามโบวาซานแต่ผลออกมาเนี่ยไทยในแต่ละเซตเนี่ยเล่นกับอเมริกาได้สูสีมากๆดุเดือดเล่นได้ดีจริงๆฮะแต่ยังว่าฮะไปเล่นบ้านเขามันกดดันนะที่เราเสิร์ฟพลาดไม่ใช่อะไรนะฮะเรากดดันจริงๆหลายคนบอกว่าโอ้ยอย่าเข้าข้างนักกีฬามากเลยผมเปล่า ผมพูดตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นขนาดอเมริกาเองยังพลาดมากทั้งที่แต่ก่อนหน้านี้เจอกับเรามาหกนัดที่ผ่านมาอเมริกาไม่เคยพลาดเยอะขนาดนี้แสดงว่าเจอกับไทยเนี่ยเครียดนะผู้เล่นของเขาที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยก็มีหลายคนภายในทีมแต่ละคนตัวสูงๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นจอร์เดอร์คอร์เตอร์เอมิลี่สกินเนอร์และอีกคนหนึ่งฮะที่ต้องบีมตีโดนหน้าเต็มๆแทบจะจมธรณีเนี่ยดาน่าเลเก้โอ้โหสงสารนางนะแต่ส่วนสูงแบบนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่ยีราฟแล้วแหละผมว่าน่าจะไดโนเสาร์ถึงขั้นต้องเอาผ้ามาโพกหน้าซับน้ำแข็งปิดหน้าเลยนะคิดดูซิว่าบีมตบแรงขนาดไหนอเมริกาอยากได้ตัวบีมมากๆฮะอยากได้จริงๆแต่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้ฝรั่งเศสจองตัวบีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแหมน่าเสียดายนะฮะระหว่างลีกฝรั่งเศสและอเมริกาเนี่ยผมอยากให้บีมไปในลีกอเมริกามากกว่าฝรั่งเศสฮะเพราะอะไรหรือคุณผู้ชมฮะดูความสามารถดูผลงานและดูฝีมือของบีมในตอนนี้ผมว่าลีกที่คู่ควรที่สุดคือลีกอเมริกานะอ่ะก็แล้วแต่นะคือต่างคนต่างความคิดนะฮะคุณผู้ชมฮะใครคิดว่าบีมเหมาะในการไปเล่นลีกฝรั่งเศสอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ในส่วนตัวผมมองว่าบีมน่าจะเล่นลีกอเมริกาถึงจะเหมาะสมหลายคนถามว่าเอ้าไหนบอกว่าเรามีดาวไม่ใช่เหรอดาวไม่ได้ลงมาเล่นเลยไทยมีไม้ตายไม้เด็ดทำไมไม่งั้นออกมาใช้ก็ใช่ฮะแต่ทีมงาน H Code ยังไม่ได้ตัดสินใจให้ดาวลงมาช่วยทีมในตอนนี้ซึ่งผมมองว่าดาวน่าจะได้ลงในศึกของคืนนี้ในเวลาตีสี่ที่ไทยจะพบกับเยอรมนีคืนนี้นะฮะแน่นอนฮะไม่ต้องห่วงยังไงก็ได้ลงโดยในซึ่งทางวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งน้องไก่วิมลรัตนพันธ์ในตำแหน่ง เอ็ม บี หัวเสาเนี่ยผมมองว่าทำได้ดีมากๆเล่นได้ดีจริงๆในการสามารถกดดันอเมริกาให้ถึงขีดสุดเครียดถึงขีดสุดขนาดนี้ได้เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเป็นสิ่งที่ยากมากทำได้ดีแล้วฮะขาดเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นเองคือเรื่องของความแม่นยำความนิ่งในการเสิร์ฟลูกหลายคนก็บอกว่าโอ้ยมาพลาดไอ้แต้มสำคัญสำคัญผมเข้าใจความรู้สึกท่านผมเองผมก็เป็นอีเดียนใจจะเป็นลมแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะทางเดียวคือต้องกลับไปฝึกฝนไปตั้งสมาธิให้มากขึ้นทำสมาธิในการเสิร์ฟให้มากขึ้นและคุณผู้ชมหลายท่านคงจะคิดว่าถ้าไทยเราลดโอกาสในการเสิร์ฟพลาดให้น้อยลงมากกว่านี้ก็มีโอกาสสามารถชนะอเมริกาได้อย่างแน่นอนซึ่งผมเองผมก็มองว่าจริงฮะเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมไทยเรามีจุดบกพร่องตรงเรื่องของการเสิร์ฟถามว่าวันนี้ใครเสิร์ฟได้ดีที่สุดภายในทีมน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศดาวลุ่งฮะน้องเนี่ยเสิร์ฟได้ดีที่สุดคงเส้นคงวาในการเสิร์ฟได้ดีที่สุดภายในทีมแล้วในตอนนี้ฮะถามว่ารุ่นพี่ภายในทีมเสิร์ฟดีไหมชมพู่ก็เสิร์ฟดีนะแต่เสิร์ฟเบาเสิร์ฟไม่มีน้ำหนักอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเสิร์ฟเน้นเอาชัวร์นี่นะฮะคือปัญหาในเรื่องของการเสิร์ฟและถามว่าในเซตที่สี่เนี่ยไทยพังเพราะอะไรเราตีเขาไม่ตายฮะและทางอเมริกามีการเล่นบอลสูตรไม่ว่าจะเป็นการเล่นบีแทรกบอลไหลหลังตีทะแยงลูกหย่อนและบอลเร็ววันนี้อเมริกาทำได้ดีมากในเซตที่สี่ต้องชมเขาฮะน่าเสียดายแต่แหมมันทำอะไรไม่ได้โดยในซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีคอมเมนต์ของชาวอาเซียนหลายๆประเทศเนี่ยต่างออกมาชื่นชมให้กำลังใจทีมสาวไทยกันเต็ม รวมไปถึงคอมเมนต์ของคู่แข่งขันเราอย่างอเมริกาวันนี้ได้ออกมาพูดถึงพิมพิชยาก๊กรัมย์รวมไปถึงทีมชาติไทยเราด้วยฮะเดี๋ยวมารับชมกันสักเล็กน้อยไม่เกินห้านาทีครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเปิดมาเอาคู่แข่งขันเราเลยแล้วกันนะฮะคืออเมริกาได้มาพูดว่า Amazing ทีมชาติไทยคุณทำได้ดีมากในการสู้กับอเมริกาของทีมเราได้สนุกขนาดนี้ถ้ามีโอกาสในรายการศึกชิงแชมป์โลกเราหวังว่าจะได้เจอกับพวกคุณอีกสุดยอดมากทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอเมริกาได้ออกมาพูดว่าในเซตที่หนึ่งนั้นช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกินในเซตที่สองทีมไทยทำได้ดีมากกว่าอเมริกาโดยการสามารถชนะไปแบบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และในเซตที่สามพวกคุณเก่งมากทีมชาติไทยถ้าเราไม่ได้จอร์ลีคอเตอร์ในการมาช่วยทำเกมเรามีโอกาสแพ้พวกคุณแน่นอนเก่งมากแล้วคอมเมนต์ต่อมามาจากสหรัฐอเมริกาได้มาพูดว่าไม่ว่าผลงานของพวกคุณจะเป็นอย่างไรใครจะมองพวกคุณแบบไหนแต่ฉันเชียร์พวกคุณทีมชาติไทยและพิมพิชยาก๊กรัมย์เธอเล่นได้ดีมาก The best top score ของทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมามาจาก ยู เอส เอ เช่นกันฮะได้มาพูดว่าฉันไม่คิดว่าทีมชาติไทยนั้นจะเล่นได้ดีขนาดนี้พวกเขาถ้าเล่นได้ดีในเซตที่สี่ก็มีโอกาสได้สู้กับพวกเราได้ถึงห้าเซตแต่อเมริกานั้นมีความนิ่งกว่าพวกเขาและเล่นได้เฉียบขาดกว่าพวกเขาน่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้สู้กันถึงห้าเซตพวกคุณเล่นได้ดีมากแล้วทีมชาติไทยสู้ต่อไปคอมเมนต์ต่อมามาจากอเมริกาได้มาพูดว่าผู้หญิงคนนั้นหมายเลขสิบหกเธอเล่นได้ดีมากทรงพลังมากซึ่งสไตล์การเล่นแบบนี้มันคล้ายกับเจแปนรวมไปถึง body ส่วนสูงของเธอที่คล้ายคลึงกับเจแปนไปอย่างมากและเธอเก่งมากหมายเลขสิบหกคอมเมนต์ต่อมามาจากอเมริกาได้มาพูดว่าใช่แล้วเธอทรงพลังและมีฝีมือการตีที่โดดเด่นที่สุดภายในทีมซึ่งจะยอมรับว่าทีมชาติไทยไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาขาดหัวเสาที่ชื่อว่าชัชชุออนโมกศรีฉันไม่ทราบว่าเธอหายไปไหนแต่คอมเมนต์ต่อมาได้ประกาศสมทบว่าใช่แล้วเธอหายไปไหนทำไมมีเพียงหมายเลขสิบหกคนเดียวที่เล่นในตำแหน่งหัวเสาและโดดเด่นที่สุดแต่เกิดมีเธอสองคนภายในทีมฉันคิดว่าอเมริกาอาจจะพ่ายแพ้ทีมไทยไปก็ได้นี่คือความโชคดีของอเมริกาคอมเมนต์ต่อมามาจากอเมริกาได้มาพูดว่านี่คือความสามารถของทีมชาติไทยพวกเขามาจากแบงคอกสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามและนักกีฬาของพวกเขาก็เก่งมากในการสู้กับสัญชาติอเมริกาพวกเธอตัวเล็กกว่าเสียเปรียบกว่าและพวกเราได้เปรียบพวกเขาทั้งกองเชียร์และสนามสภาพอากาศและคอมเมนต์สุดท้ายมาจากอเมริกาได้มาพูดว่า Amazing จริงๆทีมชาติไทยโดยเฉพาะหมายเลขสิบหกเธอเก่งมากฉันอยากได้เธอเข้ามาร่วมสมทบภายในทีมในลีกสโมสรไม่ว่าจะเป็นสโมสรใดก็ตามฉันเชื่อว่าเธอมีค่าเซตเตอร์ของเธอโดดเด่นและร้ายกาจจริงๆและซึ่งนั่นฉันหมายถึงพรพรรณเกิดปราชญ์เธอคือตัวเซตเตอร์ number one เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะนี่คือคอมเมนต์ของคู่แข่งขันของเรานะฮะอย่างอเมริกาได้มากล่าวชื่นชมบีมชมพู่และหลายคนภายในทีมที่จริงมันมีมากกว่านี้แต่ผมหามาแบบย่อๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันฮะจบจากคอมเมนต์ของคู่แข่งขันเดี๋ยวมารับชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันสักหนึ่งประเทศแล้วกันนะฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียได้มาพูดว่าพิมพิชยาก๊กรัมย์เธอน่ากลัวจริงๆฝีมือเธออาจจะเก่งกว่าชัชชุออนโมกศรีด้วยซ้ำน่าเสียดายที่ชัชชุออนนั้นได้รับอาการบาดเจ็บฉันขอให้เธอหายไวๆและกลับมาแข่งต่อในรายการศึกชิงแชมป์โลกฉันเชื่อว่าทีมไทยจะสามารถเอาชนะอเมริกาและย้ำแค้นพวกเขาได้แน่นอนคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้มาพูดต่อว่าจริงของเธอเธอเก่งมากหมายเลขสิบหกเธอสามารถตบอัดอเมริกาฉันสะใจมากที่เธอสามารถทำอย่างนั้นได้เพราะฉันไม่ชอบอเมริกาฉันเกลียดเขาประธานาธิบดีคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้มาพูดว่าใช่แล้วฉันเกลียดโดนัลด์ทรัมป์ที่ขึ้นภาษีกดดันประเทศอื่นน่าเสียดายที่ทีมไทยไม่อาจสามารถเอาชนะพวกเขาได้ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดแบงคอกสามารถเอาชนะอเมริกานั่นก็หมายความว่า ทีมไทยนั้นสามารถเอาชนะภาษีของอเมริกาได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้มาพูดว่าประเทศไหนก็ได้ ใครก็ได้ที่สามารถเอาชนะอเมริกาได้แม้แต่หนึ่งเซต นั่นหมายถึงพวกเขาเก่งมาก มีฝีมือที่โดดเด่นมาก และซึ่งในวันนี้ทีมชาติไทยเกือบสามารถเอาชนะอเมริกาไปแบบสามต่อสองเซต และช่างน่าเสียดายในเซตที่หนึ่งและในเซตที่สามจริงๆ และคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้มาพูดว่าเสียดายแทนทีมชาติไทย พวกเธอเก่งมากแล้ว ในการสามารถได้เซตมาจากอเมริกา น่าเสียดายและน่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีโอกาสสามารถเอาชนะได้ในครั้งนี้ แต่เธอเก่งมากพิมพิชยาก๊กรัมย์และคอมเมนต์สุดท้ายครับคุณผู้ชม เป็นชาวอินโดนีเซียได้มาพูดว่า ว้าว เธอเก่งจริงๆ ฉันไม่คิดว่าทีมชาติไทยนั้นไม่มีชัชชุอรม่วงศรีจะสามารถได้เซตมาจากอเมริกาด้วยซ้ำเธอเก่งมากพิมพิชยา ฉันรักเธอ I love you I love you I love you ครับคุณผู้ชมฮะนี่นะฮะคือความคิดเห็นทัศนคติที่มีต่อทีมชาติไทยของเราตั้งแต่คู่แข่งขันอย่างอเมริกา รวมไปถึงชาวอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย ที่จริงมีของชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะฮะแต่มันไม่ค่อยมาก ผมจึงไม่ได้นำมาอ่าน ได้มาแปลคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะไม่เป็นไร ในคืนนี้เราเจอกับเยอรมนีในเวลาตีสี่ของคืนนี้ย้ำรอบสุดท้าย ต้องมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยเราเยอะๆ เก่งมากครับบีม ผมรักบีมจริง ๆ และพี่น้องชาวไทยทุกคนก็รักบีมฮะสู้ต่อไปนะบีม แบกต่อไป และเธอจะกลายเป็น the แบกของทีมชาติไทย <laughs> รักเธอนะ โอเคครับคุณผู้ชมนะหากคุณผู้ชมชอบในสไตล์การพูดของช่อง OneMaster Channel ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะฮะข่าวมาปุ๊บรู้ก่อนใครปั๊บและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเวลาตีสี่สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.